ครับผมสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับก็จะพามาตะลุยกินครับ งานเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมิครับ ใครที่ยังไม่มาครับมาเลยครับผมครับแล้วมาแล้วครับผมเที่ยวงานเสร็จแล้วอย่าลืมครับไปซื้อเครื่องเสียงบริษัทเอกซาวด์ครับ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมวันนี้เรามีครับ สองพัน บาทในการกินวันนี้ครับผมเราให้เจ๊สายป่าน หนึ่งพัน บาทในการซื้อ แล้วก็เจ๊จ่อยหนึ่งพันบาทในการซื้อกินครับวันนี้จะพาตะลุยกินทุกร้านจะพาชมกันว่ามีอะไรเด็ดครับผมเจ๊สายป่านไม่ใช่ชัยภูมิเคยมาไหมครับผมครับ
ยังไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
ไปลุยกันเรากินอะไรก่อน เฮ้ย เรามาเจอช้างครับผมครับ แล้วก็ซื้ออ้อยให้ช้างก่อนนะครับผมโอ้ยโอ้ย เอาสองถุงไหมค่ะสองถุง ครับถุงห้าสิบโอเคครับผมครับใจเย็นเย็นน้องใจเย็นเย็นโอ้ย
อ้าวไอ้ตัง ค่ะ
เออเออ
เฮ้ย เอา
ถ่ายรูปเป็นวะ
โอ้ถ่ายรูป มาเจอ เอฟ ซี แล้วผม ครับผมคุณครับผมครับผมครับผมครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าในงานนะครับผมครับก็หนึ่งปีก็จะมีหนึ่งครั้งสำหรับงานเจ้าพ่อพญาแลครับผมจุดนี้ครับแล้วก็จะมีหนองมะเท่าอีกหนึ่งครั้งครับอยู่ศาลเจ้าพ่อพญาแลอีกหนึ่งครั้งครับงานเจ้าพ่อของเราครับก็มีสินค้าหลายอย่างครับเสื้อบุงเสื้อผ้าจัดเต็มไปเลยครับผมครับ
ไม่เขาเหีย
มาทีนี้ครับเรามาเจอด่านแรกครับผมครับเขาเรียกว่าไส้อะไรเนี่ยจอย
ไส้หมูทอดกรอบครับ
ไส้หมูทอดกรอบกล่องอะไรครับกล่องอะไรครับผม เอากล่องเล็กหกสิบครับเลยกินทุกร้านวันนี้ครับผมครับจะดังครับจะดังแค่ใจจะดังครับผมเออได้มาแล้วครับเราก็ทำการชิมเลยไม่ต้องรอ ไหนนะผมขอสักตอนได้ไหม ผมก็กินตอนนี้ครับผมชอบกระเทียมครับผม
อ่ะให้ชิมหมูไปเลย
กระเทียมก็อร่อยนะนายเปล่า ไปไปต่อกันครับ แค่ด่านแรกก็มันแล้วครับผมนี่เราไปเจอครับนี่อย่างนี้ไหมค่าเนี่ย
โอตาเตะหอยเชลล์ซิมเบิง เอาอันนี้ซิมเบิงด้วยเนี่ย
อ่าโอเคครับ
สดครับสดสดสด
แซ่บป่ะ
อันนี้คือกุ้งฝอยนะครับ
ผมเป็นกุ้ง
โอ้ยกุ้งฝอย
สด
จะตลกครับทะเลดองแซลมอน หน้าผาบ้านปู
น้ำปลาบ้านปู
อันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะครับผม
เรืออยู่ชลบุรี
มีเรือชลบุรี
อยู่ลพบุรี
โอ้นาราชลบุรีเรือชลบุรีนะลพบุรีครับครับเอาหนึ่งกล่องก็นี่อันนึงครับผมจะบาทครับร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาท
ลูกค้าเห็นป้ายนี่มาได้เลย
นี่ครับอร่อยร้อยเดียวครับผมโอ้โหได้เยอะมากครับดูกุ้งครับดูกุ้งเลยเต็มเลยครับผมครับไปต่อกันครับโอ้เบาหวานเลยครับทีนี้ครับผม มาครับหลังจากได้กินข้าวครับมาชมของหวานครับอันนี้ก็ซื้ออีกหนึ่งร้านครับที่คนเขาเยอะพอสมควรครับเพราะว่า นี่ครับร้านดังใน TikTok ครับผมครับนี่ครับวันนี้ผมก็สั่งมาหนึ่งเมนูครับผมเมนูใหม่ห้าสิบเก้าบาทครับผม นี่ครับผมเนี่ยได้ตัวมาแล้วครับผมครับ รสชาติครับเหมือนเรากลับ ไปเด็กอายุสี่ห้าปีครั้งก็รสชาติเหมือนเหมือนอย่างนั้นเลยครับผม ครับผมที่ขาดไม่ได้ครับงานชัยภูมิครับนี่ครับ จุกกาชาติครับผมครับมาชมกันว่า เราจะได้อะไรครับผมครับกับงบสองร้อยบาท
โอเคสองร้อย
ไป สองร้อยบาทครับผมโน่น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 
อ๋อ
ของรางวัลเมียงไม้ครับว่าเป็นรถใช่ไหมครับนี่มีรถครับผมครับนี่มอเตอร์ไซค์ครับผมมอเตอร์ไซค์ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็พัดลมอะไรทุกอย่างครับผมครับแล้วก็มี ดนตรีด้วยครับผมครับ
ครับเราก็ได้มาแล้วครับกับสองร้อยบาท สิบใบครับเราจะไปเอามอไซค์กลับบ้านครับ
เราเอาทุกไห่เลยนะครับผมครับ อ่าได้แล้วห้าอันครับผมครับพอแล้วครับแล้ว เป้าหมายครับมอเตอร์ไซค์ ส่วนมากที่เคยจกครับมีแต่กอไก่กับข้อไข่ครับดูปีนี้ว่าจะได้คออะไรครับผมครับ มารู้กันหมายเลขก็ได้อะไรครับผมครับ นั่นคอไข่มาแล้ว
มองเขามองเขาเอา เอามอไซค์มอไซค์
ห้าอันครับขอไข่ทั้งหมดเลยครับ
ของลูกพี่ผ่านไปแล้วครับของผมน่าจะมี จักรยานมอไซค์แล้วก็กระบะครับของผมครับ <laughs> อันนี้ขอไข่ครับ อันนี้สองครับ
เฮ้ยเฮ้ยยังยังยัง
น้ำผลไม้ขวด
ไปเราลุยกันต่อครับเข้าสู่อาชีพเก่าครับผมครับวันนี้เราจะท้าประลองครับสามคนครับวันนี้ใครจะดาวหายครับไปชมกัน โอ้
เอาเนี่ยเอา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 ไปใส่ไม้แล้วก็ยิงมั้งเนี่ย
<laughs> ไปโอ้ยคลิปเดียวละงานพี่ ก็ได้แค่แปดตัวครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราก็ได้อีคุไฟห้อยกุญแจเราครับผมครับ
อยู่ตรงบริเวณธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ครับตอนนี้ก็ถึงหน้าเจ้าพ่อแล้วครับผมครับก็ขอตัวไป
นะครับท่านไปชมได้นะครับสำหรับตะกร้อนะครับ
สักการะเจ้าพ่อพญาแลครับผมบอกเลยว่าเจ้าพ่อครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับขออะไรได้นั้นเข้าไปถ่ายลึกไม่ได้ครับแล้วก็พาชมบรรยากาศครับผมว่าเป็นยังไงครับผม มาครับเราก็ไปทำบุญครับผมครับ นี่ครับผมครับ อารมณ์ศิลปินครับผมครับก็ยังไงล่ะยิสเพลงไหนครับให้ทุกที่ครับผมครับ ปีนี้งานเจ้าพ่อเขาถือว่าโอ้โหใหญ่พีคกับทุกปีครับปีก่อนคนมาเยอะขนาดครับปีนี้โอ้โหคนเยอะมากครับปีนี้ครับเพราะว่าปีนี้เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นคนเริ่มมีเงินขึ้นแล้วมีกำลังในการใช้เงินมากขึ้นครับผมสำหรับงานเจ้าพ่อปีนี้อันนี้ดูครับ กำลังเข้าไปครับเราเดินมาเมื่อกี้นี้ยังออกยากแล้วครับดูขาเข้าก็เข้ามาครับทางเข้าไม่ใช่มีแค่นี้นะครับผมครับหนึ่งทางสองทางสามโอ้โหเจ็ดแปดเก้าทางสำหรับทางเข้างานเจ้าพ่อดูครับอันนี้ทางแค่เลนนี้เลนเดียวก็ถือว่าเต็มแล้วครับนี่แต่เราก็เจอครับ นักศึกษาครับไปช่วยบุญครับผมก็นักศึกษาก็คล้ายๆว่าทำกิจกรรมครับผมครับเอาเงินไปช่วยจุดนั้นจุดนี้ครับแล้วก็สนับสนุนไปครับข้างหน้าก็มีครับผมสายบุญครับสายบุญก็ฝากน้องเขาไปทำบุญครับผมชอบทำบุญอยู่แล้วครับผม ครับผมครับผมนี่แค่คำว่าขอบคุณครับก็สุดยอดแล้วครับผมครับโอ้สนุกสนานครับทั้งด้วยปวดขาครับผมวันนี้เราเดินครับผมบอกเลยครับยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเจ้าพ่อเลยครับผมครับโอ้โหไปหลายที่หลายทางมากเราก็เดินกันไม่ไหวจริงๆครับผมครับก็ฝากด้วยครับผมงานเจ้าพ่อพญาแลครับ สิบสองถึงยี่สิบ มกรานี้ครับใครที่ยังไม่มาต้องมาครับมีกิจกรรมมากมายครับของกินเพียบครับเต็มครับเจ้าดังก็มาเยอะมากมายครับต้องมาให้ได้ครับพร้อมด้วยกาชาดคอนเสิร์ตมีครบทุกอย่างครับผมครับแล้วซื้อของที่แล้วครับก็ไปซื้อของเครื่องเสียงที่บริษัทเอกซาวด์ได้เลยครับผมก็ไว้งานดีๆครับเจ้าพ่อพญาแลจังหวัดชัยภูมิขอบคุณครับผม